พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
พี่เฟิร์ส พี่มนุษย์
นี่ แม่หรือพ่ออ่ะ
โอ้เนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้เนนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนนพี่เป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอ่ะ เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ตาย
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาค แถวแถว วัดริมน้ำโขงครับแล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
มึงลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
งั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับ
ผมไปต่อเหอะเดี๋ยวผีมันตามทันอะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเนนเรามีพระนาคปกไปสู้กับมันอีแบบแบบชอ
นี่ไง พาหาย
อีแบบแบบ
เฮีย